ครับสวัสดีครับ เปิดคลิปมาบัดนี้ก็อยู่พี่ละเด้อครับบัดนี้ทางมานาพี่ ฝนมาเร็วครับปีนี้ เบิ่งครับเขาเจ้า หว่านข้าวหว่านน้ำมาแล้วแต่ผมบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ สิออกไปเบิ่งนาจักคราวไป นี่แหละครับทางไปนา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ทางไปนาก็ประมาณนั้นครับมีคลอง โอ้นเขาเจ้ามาหาสอนฮวกกันนี่แหละครับ ไฟฟ้าอย่างดีเลยครับพุ่นน่ะ อืมน้ำ คลองนี่ปกติ สิบ่ทันเต็มนะครับสิไปเต็มอยู่ช่วงเดือน ฝนเร่งๆอันนี้เต็มแล้วครับ โอ้เขาเจ้าก็ โอ้ลมดี ประมาณนี้แหละครับทางมานา ไฟฟ้า คนชาวนาก็เตรียม ตัวไผมันครับ หมดแล้วนะ ทำความสะอาดแปลงนาแล้วครับ นาผมก็สิอยู่เขินมันแหน่จักหน่อย นี่ก็สิ ถึงมาเขินๆนี่ก็จะมีอ้อย แหน่เป็นบางหม้องครับ อาบ้านนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดอ้อยเฮ็ดไร่แล้วก็เฮ็ดนา เลี้ยงสัตว์ เนี่ยทางไปนาครับ ไฟฟ้า โอ้เจ้านี้เขาเจ้าก็หว่านเขียวแล้วครับ เขียวหมดแล้ว โอ้เขาเจ้าหว่าน เออ ผมว่า เอ้ออ้อยงามครับ ฝนปีนี้ฝนดีอ้อยก็งามครับ นี่ครับ นี่ครับหน้าผมอ่ะ นี่ครับไฟฟ้าหลังนี่ นี่ครับโอ้หญ้า นี่ครับ สองแปลงนี่ แปลงนี้ก็แม่นครับ อืม นี่น้ำ โอ้หญ้าหลาย หญ้าเยอะเลย นี่นะครับ อืมหญ้า จังเลย หญ้าเยอะเลยหญ้าเยอะเลย โอ้มะม่วงยังมีอยู่ อืมนี่แหละครับหน้าถึงแล้ว ม่วง ม่วงเจ้าเสวยครับเพิ่น ยังมีอยู่ไหม โอ้ยังมีอยู่ครับข้างบนเหลือหลายอยู่ โอ้เหลือหลายกันครับ ม่วงเขียวเสวย เราต้องไปสำรวจแปลงหน้ากันครับ ว่ามันจะพอหวานไหม แปลงหน้าก็ห่างหมดแล้วครับไม่อยู่ ไปอีกไปอีก โอ้หญ้าแหม หญ้าคืองามแท้ พวกมีงัวเขาเจ้าบ่มาเอาบ่ อืม นี่ครับกล้วยหลายปีแล้วครับบ่บ่งาม มันหลายปีแล้ว เป็นโคนแล้วโอ้ยหญ้าแหม สะออนหญ้าเดะเนาะ น้ำก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม ก็ไม่เป็นไร มาไถ อืม อืม นี่นะครับนา สองแปลงนี่แหละ เอายังไงล่ะที่นี่ มันก็ต้องไถลงคาดแบบนี้ นี่ ก็ต้องไถลงคาด ถึงจะ ได้นะครับ ยังไม่บอกว่าอะไร นี่ พรุ่งนี้น่าจะมาไถแล้วนะ หญ้าเยอะ หญ้าเยอะเลยครับ